I got broads in Atlanta. Just to go in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
กราบสวัสดีสัตว์ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในช่อง gta หนึ่งร้อย 10a กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Among Us เหมือนเดิมครับผม มีอะไรเปลี่ยนครับผม ไปครับผม Among Us มาแล้วครับ Among Us เราวันหนึ่งวันนี้หมูมันหายหัวไปไหนวะโอเคครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนนะครับ มาแล้วครับโอ้เริ่มเกมแล้ว ไป เป็น impostor ครับผม ชนะแบบง่ายๆห้องนี้เล่นไม่ได้แล้วครับ คันธรรมดาครับผม มาครับผม